คลิปนี้ป้าขอพาไปทำความรู้จักกับระบบที่เรียกว่า Express Entry ซึ่งไม่ใช่ตั๋วด่วน ไม่ใช่รถไฟฟ้าสายสีทองนะคะ แต่นี่คือตั๋วทองในการย้ายไปอยู่แคนาดาแบบถาวร อย่างถูกต้อง ถูกกฎหมาย ถูกใจค่ะ
Express Entry การเข้าแบบด่วน
Express Entry เป็นระบบคัดเลือกคนที่มีทักษะดี มีคุณสมบัติเหมาะสม เพื่อให้ย้ายถิ่นฐานมาเป็นผู้อยู่อาศัยถาวร Permanent Resident ในแคนาดานั่นเองค่ะ ระบบนี้ไม่ได้ใช้เส้น ไม่ต้องเดินเรื่องใต้โต๊ะ ใช้แค่คะแนนล้วนๆ ใครคะแนนสูงก็ได้ไปต่อได้รับเชิญให้สมัครขอ พี อาร์ เลยค่ะ
Permanent Resident ผู้อาศัยถาวร
ในระบบ Express Entry เนี้ยเขาแบ่งออกเป็น สาม โปรแกรมหลักๆ ค่ะ โปรแกรมแรกเรียกว่า Federal Skilled Worker Program ตัวย่อคือ เอฟ เอส ดับเบิลยู พี ใครที่ทำงานเก่งๆ มีวุฒิ มีประสบการณ์ตรงจากประเทศไหนก็ได้ สมัครได้เลยจ้า โปรแกรมที่ สอง เรียกว่า Federal Skilled Trades Program ตัวย่อคือ เอฟ เอส ที พี อยู่ในสายช่าง สายเทคนิคอย่างเช่น ช่างไฟ ช่างแอร์ ช่างเชื่อม สายนี้ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย สอง ปีค่ะ โปรแกรมที่ สาม เรียกว่า Canadian Experience Class ตัวย่อคือ ซี อี ซี ใครที่เคยเรียนแล้วก็ทำงานในแคนาดามาแล้วจ้า ขอแค่ทำงานในแคนาดาอย่างน้อย หนึ่ง ปี ภายใน สาม ปีล่าสุดค่ะ
Points คะแนน
แล้วเขาคิดคะแนนกันยังไง มาดูคำตอบกันค่ะ ระบบจะใช้สิ่งที่เรียกว่า ซี อาร์ เอส Comprehensive Ranking System ในการให้คะแนน แล้วน้องๆหลานๆ จะได้คะแนนจากอะไรบ้างล่ะ
Calculate คำนวณ
อย่างแรกค่ะ อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี คือพีคสุดๆเลยค่ะ ได้คะแนนเยอะ อย่างที่สอง วุฒิการศึกษา ถ้าจบปริญญาตรีโทเอกมีแต้มเพิ่มนะคะ อย่างที่สามค่ะ ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศส คะแนน ไอ เอล ยิ่งดียิ่งปังค่ะ ประสบการณ์ทำงานก็ใช่ และถ้ามีคู่สมรสเขาก็มีคะแนนให้ด้วยนะคะ ประมาณว่ารักแท้คะแนนแถม ที่เด็ดที่สุดก็คือว่า ใครที่ได้ PNP ร่วมด้วย จะได้โบนัส หกร้อย คะแนนฟรีๆเลย โดดขึ้นมาอันดับต้นๆทันทีจ้า มาถึงตรงนี้ป้าขอเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่า Express Entry กับ PNP ต่างกันยังไง หนึ่ง ค่ะ หน่วยงานดูแล Express Entry ดูแลโดยรัฐบาลกลางของแคนาดา ส่วน PNP ดูแลโดยรัฐบาลของแต่ละจังหวัดอย่างเช่น British Columbia, Alberta, Manitoba อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สอง ค่ะ ความต้องการด้าน Job Offer Express Entry ไม่จำเป็นต้องมี Job Offer ก็สมัครได้ ส่วน PNP หลายจังหวัดต้องให้มี Job Offer หรือว่าต้องเคยเรียนหรือทำงานในพื้นที่มาก่อนค่ะ สาม ความรวดเร็วในการดำเนินการ Express Entry เร็วกว่าใช้เวลาประมาณ หก เดือน ส่วน PNP อาจช้ากว่าใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน แล้วแต่ละจังหวัดนะคะ ข้อ สี่ สำหรับเกณฑ์การพิจารณานะคะ Express Entry ใช้ระบบคะแนน ซี อาร์ เอส ที่แข่งขันกันทั่วโลก ใครคะแนนสูงก็ถูกเชิญก่อน ส่วน PNP ใช้เกณฑ์เฉพาะของแต่ละจังหวัด เช่น เน้นอาชีพที่ขาดแคลนในพื้นที่นั้นๆ ค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ ความสัมพันธ์กันของสองระบบนี้ ถ้าหากว่าเราได้ PNP จากจังหวัดนั้นมาแล้ว ก็สามารถนำมาใช้ในระบบ Express Entry ได้เลยค่ะ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจาก PNP จะได้โบนัส หกร้อย คะแนนในระบบ Express Entry ทันที ทำให้มีโอกาสสูงมากที่จะได้รับเชิญ Invitation to Apply ไอ ที เอ นั่นเองค่ะ
Express Entry การเข้าแบบด่วน
สรุปง่ายๆค่ะ ถ้าใครภาษาดี วุฒิดี อายุยังไหว คะแนนสูง ลุย Express Entry ได้เลย แต่ถ้าคะแนนไม่ถึงอย่าเพิ่งท้อค่ะ ป้าก็แนะนำให้ไปจับมือกับจังหวัดผ่าน PNP แล้วก็เอาแต้ม หกร้อย เนี่ยมาดันตัวเองขึ้นมาใน Express Entry ก็ได้นะคะ
Question คำถาม
คำถามที่หลายๆ คนถามป้าบ่อยๆ ก็คือว่า ป้าคะ หนูคะแนนไม่สูง หนูไม่มีวุฒิสูง หนูอายุเกิน สี่สิบ แล้วยังไหวไหม ป้าก็ขอตอบเลยค่ะว่ายังมีหวังเพราะว่า Express Entry ไม่ใช่ทางเดียว แต่ยังมี PNP หรือว่า Caregiver Program หรือว่าไปเรียนแล้วขอ Work Permit ต่อก็ได้ค่ะ
Caregiver ผู้ให้การดูแล
แต่การได้รู้จักระบบ Express Entry ไว้ก็เหมือนเราได้รู้จักกฎกติกานะคะ รู้แล้วก็จะได้วางแผนได้ถูกว่าเราจะต้องเรียนภาษาเพิ่มไหม ต้องเทียบวุฒิหรือว่าเก็บประสบการณ์เพิ่มยังไง ถ้าใครคิดว่าวีซ่าถาวรแคนาดาเป็นแค่ฝันไกลๆ ป้าก็ขอบอกเลยค่ะว่ามันไม่ไกลถ้าเราวางแผนเป็น
Plan วางแผน
ถ้าน้องๆหลานๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ที่กำลังหาทางไปแคนาดาด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ป้าจะพาไปแนะนำเรื่องอื่นๆที่ใช้ได้จริงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย